กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะครับผม อยู่ผม King of Another World นะฮะ ก็เป็นเกมที่จัดทีมต่อสู้ อาร์ พี จี นะฮะ แล้วก็นำกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งด้วยบริษัทอะไรไม่ทราบนะฮะ แต่ว่าตัวเกมมันน่าเล่นมากนะครับผม ระบบต่อสู้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับผม เราไปที่การต่อสู้ดู gameplay ก่อนนะครับผม อันนี้ผมก็เล่นถึงด่านสี่แล้วนะฮะ ก็จะมีการใส่ อัพ skill ใส่อุปกรณ์นะฮะต่างๆนะผม อัพเกรดตัวละครนะฮะ ระบบเกมก็จะเป็นภาพตัวน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ใช้ skill ไปโบ๊ะนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นตัวฮิวนะ เดี๋ยวมันจะแจกมาด้วยนะนี่ เดี๋ยว skill จะมีให้ใช้เยอะมากนะ ก็จะเอามาใช้ได้ประมาณ สองสาม skill เอ้ยสอง skill นะฮะ เราก็ต้องเลือกอัพเอาว่าจะเอาตัวไหนนะ นี่อันนี้ก็ เป็นการตั้งค่านะผม นะตัวละครน่ารักไหม โหลดใน store ไทยได้เลยนะครับผมนะ อ่า แล้วก็มีกล่องให้เลือกนะฮะ ก็จะมีอาวุธนะที่ประจำด่านที่เราได้มา อันนี้ก็เป็นตัวอ่าเดวิมอนนะ น่าจะไว้กินนะ อ่าปลดล็อกด่านห้านะ ก็จะพาไปดูภาพบรรยากาศ gameplay นะ แรกๆมันจะง่ายอยู่นะ แรกๆมา cutscene จะเป็นบอสตัวใหญ่ๆนะครับผม นี่ฮะ จะมีตัวฮิวนะ ตัวเวทนะฮะ แล้วก็ wave แรกเราฟันธรรมดาไปก่อนก็ได้นะผม นี่ ทำให้ตาย โชว์เขาให้นะฮะ น่ารักดีนะ ตัวละคร เรียบร้อย ต้องเกจมานาขึ้นด้วยนะ เกจมานาสีเขียวแถบข้างล่างนะ พอเกจมานาขึ้นปุ๊บเราถึงจะใช้ท่าไม่ตายได้ด้วยนะ นี่ฮะ เล่นง่ายๆเลยครับผม แต่หลังๆน่าจะยากนะ ต้องใส่อุปกรณ์อุปกรณ์ด้วยนะฮะ จะมีแท้งมี support แล้วก็มีตัว damage นะฮะ ไป next ต่อเลย ด่านไม่ได้ยากครับ อยากเจอหัวหน้าด่านเหมือนกัน ไม่รู้จะตัวใหญ่เหมือนตอนแรกหรือเปล่านะ มาตอนแรกตัวเบลเลอร์เลยนะครับผมนะ โหลดใน store ไทยได้เลยนะครับผม ใครอยากจะเล่นนะฮะ เอาไว้แก้เซ็งนะฮะ ช่วงนี้เกมไม่ค่อยมีอะไรก็มาเล่นเกมนี้ได้นะฮะ สำหรับน้องๆน่าจะชอบนะ ตัวละครมันน่ารักนะฮะ
지옥을 다스리는 자
ไอตัวเนี้ยมันใช้ยังไงไม่รู้นะ skill ไอตัวเวทล็อกข้อเท้าเนี่ยผมไม่รู้มันใช้ยังไง ผมพยายามกดใช้มันก็ไม่ค่อยใช้นะอาจจะเป็น passive ก็ได้นะ อ่าเสียงภาคก็เป็นญี่ปุ่นเนาะใช่ไหม อ่า ได้แหวนมานะฮะอันนี้ก็ แหวนอะไรไม่รู้โบนัส สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เลเวลหนึ่งดาวนะฮะ ก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะ โอ้โหมีด่านเก้าเดี๋ยวเล่นถึงด่านเก้าเดี๋ยวผมจะพาไปใส่อาวุธนะฮะ นี่ฮะแถบพลังอยู่ข้างบนนะครับผม ของศัตรู ใช้ท่าไม่ตายโบ๊ะเข้าไปให้นะฮะ อันนี้มันใช้ไม่ค่อยได้ไม่รู้เป็นไรนะ
지옥을 다스리는 자
ผมไม่รู้ skill มันอะไรเนี่ยมัน buff อยู่อย่างเงี้ย อ๋อโยนให้เพื่อนหรือเปล่า เราต้องลองโยนให้เพื่อนดูนะฮะ
얕보지 말라고요.
มันไม่ใช้ skill นะฮะเหมือนในตัวดาบเนี่ยตัวดาบกดปุ๊บแม่งกระโดดฟันปั๊บเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเลือกของรางวัลดีๆก็ อ่าได้แหวนมาซ้ำนะฮะ อ่ะด่านแปดนะผม เล่นง่ายนะ up skill ได้นะ up อาวุธสวมใส่อาวุธ
덤비는 거냐?
เนี่ยเดี๋ยวผมลองใช้ดูดิ
문을 열어 그들을 가두라.
อ้าว อ๋อมัน buff เพื่อนนะต้องโยนใส่เพื่อนนะ โยนใส่ตะกี้ค้างเลย <laughs> ต้องกดตรงนี้แล้วก็โยนใส่เพื่อนนะ มันจะ buff นะนี่ น่าจะ buff พลังนะฮะ สิบวินาทีนะผม
아직 살 수 있어?
อ่าเรียบร้อย ต่อไปเจอด่านเก้านะด่านบอส ได้หัวเห็ดมาอีกอ่าด่านเก้านะฮะตอนนี้ ไม่น่ายากนะ เวฟแรก เจอกระต่ายขวานนะฮะ พลังเราเยอะกว่าเยอะนะฮะนี่ เนี่ยบัฟตรงนี้นะฮะให้เพื่อนนะฮะผม สับเข้าไปนะฮะ ง่ายนะฮะง่ายอยู่นะเว็บแรกไม่ยากเดี๋ยวมาดูการอัพอ่าอุปกรณ์ต่างๆเนาะ อ้าวยังมีเว็บสองนะผม นี่น่าจะเป็นน่าจะเป็นบอสแล้วแหละนะ ทำไมบอสตัวน้อยจังอะ ตีธรรมดาก็ชนะได้อะเนี่ย โอ้โหด่านเก้าง่ายมาก ตัวละครน่ารักสดใสน่าเล่นมากนะครับผมเนาะ แรกๆมามันจะให้เปิดกระชาแหละแล้วมันจะแจกตัวละครให้ฟรีด้วยอ้าวชุดเกราะโคตรดีนะครับผมเนี่ย มันให้รีวิวไม่ต้องรีวิวนะกดออกไปเลย อ่าตอนนี้มาดูระบบการใส่อุปกรณ์นะฮะเราก็มาตรงที่คำว่าฮีโร่นะฮะ นี่ฮะ เราจะมีตัวนี้นะฮะที่เป็นผู้ช่วยเราด้วยนะก็มีอีกตัวหนึ่ง แต่นี้เราใส่อยู่นะเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะผมเนี่ย
오, 이것 봐라.
หรือจะเอาสัตว์ประหลาดนี่มามาใส่ตรงนี้ก็ได้นะช่วยนะฮะ มีหลายตัวเนาะ อันนี้ก็อัพ มีดาบมีอะไรเงี้ยเนาะเสื้อเกราะนี่ผมน่าจะเป็นเสื้อเกราะเวทนะฮะ แต่เอามาใส่ก่อนก็ได้นะนี่
음, 꽤 쓸만하겠는데.
ดาบก็เป็นดาบธรรมดานะผมอันนี้เราก็ใส่แล้วนะแหวนก็ เลือกเอานี่ เอ ที เค นะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง อันนี้ อี เอ็กซ์ พี คูณสามนะใส่ไป
음, 꽤 쓸만하겠는데.
แหวนปีศาจก็ เอ็ม พี อี เอ็กซ์ พี นะ อ่ะใส่ไป
음, 꽤 쓸 만하겠는 데.
นะ skill เราใช้ skill นี้อยู่นะเนี่ยมีหลาย skill มากเลยนะ แล้วก็ buff ได้นะเนี่ย อ้าว skill นี้ up ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ทำจริงมัน up ได้นะ แต่อันนี้ไม่ให้ up ว่ะ สงสัยต้องรอเลเวลนะฮะ อันนี้ก็มา up ค่า เอส ที อาร์ นะฮะดาบ สักห้านะผมอันนี้ชุดเกราะนะฮะ สักห้าก็ได้นะฮะ นี้หนึ่งหนึ่งไป ส่วน Formation การดึงตัวละครนะฮะอันนี้เราจัดทีมแล้วเนาะสามตัวนะผมเนาะตอนนี้มาตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เราก็เอาผู้ช่วยเป็นไอ้ไอ้นี้เนาะ ผมจะเอาเห็ดพิษมาช่วยนะลองดู อ้าวใส่ไม่ได้เหรอตัวนี้
나를 따르라.
ใส่ได้ครับใส่ได้นี่ ใส่ตรงนี้ไปนะฮะ อาวุธของตัวนี้นะฮะ ไม่มีอะไร ก็ไม่เป็นไรนะใส่ไปแล้วนะอันนี้มันใส่ไปแล้วนะ skill มันยัง up ไม่ได้นะฮะผม เนี่ย อ้าว status ก็ พลังเวทก็ up ไปนี่เป็นเวทก็ up เวทไปนะผมเนาะ อ่า ต่อไปตัวนี้นะฮะตัวนี้เป็นตัวฮิวนะฮะตัวฮิวก็ใช้อันนี้ไป มานายเยอะหน่อยนะฮะ skill ก็เนี่ยมี skill กระต่ายนะครับผมไม่รู้ปลดยัง ปลดแล้วอ๋อ เนี่ยถ้ามันให้อัพมันก็จะกดได้นะฮะส่วนพระเอก กดได้เหมือนกันนี่หว่า skill นี้เอามาใช้ได้ไหมไม่ได้นะฮะ ไว้นี่ได้นะฮะ น่าจะเป็น passive นะบวกต่างๆนะครับผม
기분이구나. 불렀어? 좋았어. 그래, 이 기분. 그래, 이 기분.
นี่ฮะ
불렀어?
อันนี้ก็อัพไป ใช้สองโอ้โห
이제 됐어.
อันนี้ครับผมการอัพคร่าวๆนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ skill ต่างๆนะผม status ก็ไอตัวนี้ก็สเวตไป อ่ะคร่าวๆเนาะเพื่อนๆก็เอาไปอัพกันเองนะ อันนี้อวตารนะเปิดกาชานะผม ไม่รู้มันให้เปิดฟรีหรือเปล่านะฮะ
제가 바로 높은
โอ้ไม่มีนะฮะใช้เยอะมาก
안 되는 소환사람이라.
อันนี้ล่ะใช้เพชรไหม
최선을 다해.
ใช้แต้มอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ
절대
อันนี้ไม่มีไม่มีกาชาแบบให้สิบแพ็คฟรีนะผม เอออันนี้ ไป กลับ อันนี้ blacksmith ก็เป็นการตีบวกอาวุธนะครับผมเนี่ย ตีบวกอาวุธต่างๆนะฮะ อันนี้ยังไม่เปิดนะ ไม้ในหลุม dungeon นะไป ไปเล่น wave สองก่อนนะฮะ อ้าวอันนี้เราเคลียร์หมดแล้ว นี่ wave นี้ฮะอันล่าง ลุย ก็เป็นเกมที่น่าเล่นอยู่นะเออสำหรับใครที่เบื่อเกมเก่าๆนะบรรยากาศการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ใครชอบเอาไปสานต่อนะเกมผมว่าก็ เนี่ยตัวละครกันเท่ดีนะน่ารักดี มันก็มาคุยนะ เดี๋ยวคงจะมีตัวละครแจกให้เรื่อยๆมั้งนะฮะ เพราะมันแจกตัวฮิวมาฟรีด้วยนะ อ่ะดูอัพมาแล้วแรงไหมโอ้แรงครับผม นี่ฮะโจมตีมีการโจมตีวืดด้วยนะตะเกีย เฮ้ยมันออกมาเรื่อยๆเลยว่ะ เฮ้ยออกมาเรื่อยๆเลยด่านนี้ สับไม่ทันด้วย skill ตัวนี้หายไปเลยผมแม่งเสือกถอดออกไป กดเข้าไปใหม่ก็ไม่เข้าด้วยนะ ด่านนี้ไม่ยากนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ เวฟสองก็ไม่ยากว่ะ ง่ายอยู่นะ
점점 강해지는 느낌.
ชวับนะ ให้เลือกกล่อง ขอดาบแรงๆหน่อย โอ้โหได้ตัวนี้มาช่วยนะ ไปเวฟต่อไปนะครับผม อันนี้มีกี่ด่านนะ สิบด่านสิบเอ็ดด่าน โอ้เยอะเลย ก็มาเลือกเล่นได้เลยนะครับผมก็ผมเอาภาพบรรยากาศ gameplay มาคร่าวๆแบบนี้เนาะเล่นง่ายเนี่ยไม่ไม่ยุ่งยากนะ
모두들 준비는 됐습니까?
เวลาจะใช้ skill ดูดีๆด้วยนะฮะ เผื่อมันฟันไม่โดนแล้วเนี่ย มันจะมีรัศมีของมันอยู่นะฮะ ตายนะฮะแค่นี้เองเนี่ย เล่นโคตรง่ายนะยังไงก็ เพื่อนๆก็เอาไปเล่นกันนะก็เป็นเกมที่ผมเอามาแนะนำก็เอาไปเล่นแก้เซ็งแก้เบื่อได้สำหรับแนวแบบนี้ก็น่าเล่นนะ ใช้สกง skill ต่างๆมากมายตัวละครก็น่ารักเนาะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากช่อง mtogame ด้วยนะฮะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ see you again เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ